กัญญาภัคพยายามจะผลักเขาออก แต่ก็ช้าเกินไปเสียแล้ว มือเขาที่กอดอยู่นั้น ดึงหล่อนไว้ไม่ให้หนีไปได้ อุ๊ย อย่าค่ะ หญิงสาวร้อง ทำไมต้องห้ามด้วย ปกรณ์พึมพำชิดปากหล่อน ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะคะ คุณปกรณ์ อย่าทำอีกนะ ไม่อย่างนั้นนะฉันจะกรีดร้องให้ลั่นเลยล่ะ กัญญาภัคขู่เขา ปกรณ์ชะงักไปในทันที ได้ พรุ่งนี้ผมจะมาหาคุณใหม่อีกครั้ง จำเอาไว้นะ กัญญาภัครู้ดีว่าสิ่งที่หล่อนพูดใส่ชายหนุ่มไปนั้น เขาไม่มีวันที่จะทำตามหล่อนแน่นอน ไปให้พ้นนะ ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าอย่ามา ก็ผมบอกคุณแล้วไงว่าผมจะมา นี่ผมเอาดอกไม้มาให้คุณนะ แต่ฉันไม่ต้องการ คุณอย่ามาอวดดีกับผมนักเลยนะ ฉันไม่ได้อวดดี แต่คุณมันนักฉวยโอกาสนัก ฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณอีกแล้ว โธ่คุณ ใจเย็นๆเถอะ นี่ผมเอาดอกไม้มาขอโทษแล้วนะ ไม่ ฉันไม่ต้องการ แต่ผมอยากให้ ฉันไม่เอา เอากลับไปเดี๋ยวนี้นะ ฉันเกลียดคุณ เพราะอุบัติเหตุในวันนั้น ชายหนุ่มได้ช่วยชีวิตหญิงสาวเอาไว้ แต่ทว่า การช่วยเหลือในครั้งนั้นทำให้เกิดความยุ่งยากและลำบากใจต่อหญิงสาวในเวลาต่อมา เมื่อชายหนุ่มถูกตาต้องใจ และไม่มีวันที่จะปล่อยมือเธออีกแล้ว เตรียมพบกับอุบัติเหตุรักซาตานใจร้ายเร็วๆนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามอีบุ๊กนิยายเสียงออนไลน์ ก่อนที่จะเข้าไปรับฟังรับชม มาดามขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนิยายในเรื่องต่อๆไปของมาดามอีบุ๊กด้วยนะคะทุกท่าน ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังรับชมกันเลยค่ะ